เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมเพจมูลนิธิฮุกสามสิบเอ็ดนครราชสีมาโพสต์คลิปและข้อความระบุว่าหนูน้อยคนนี้เพิ่งสูญเสียแม่ไปเมื่อเช้านี้ที่จังหวัดสมุทรปราการ ฮุกสามสิบเอ็ดจังหวัดนครราชสีมาไปรับตัวลูกสาวมารักษาตัวที่บ้านเกิด สามพ่อแม่ลูกเป็นชาวอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาไปทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการจากการแพร่ระบาดในพื้นที่ทำให้พ่อติดโควิด สิบเก้า ไม่สามารถหาเตียงและโรงพยาบาลได้จึงประสานมายังสสจและฮุกสามสิบเอ็ดโคราชได้เดินทางไปรับส่งตัวพ่อมารักษาที่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยเหลือผู้เป็นแม่และหนูน้อยคนนี้เพียงสองคนที่จังหวัดสมุทรปราการซึ่งถือเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต่อมาแม่ขอกลับมารักษาที่โคราชเช่นเดียวกับสามีแต่ไม่สามารถเดินทางมาได้เพราะยังไม่ได้ตรวจหาเชื้อยืนยันต่อมาแม่พยายามไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเพราะรู้ตัวว่ายังไงก็ติดเชื้อกับสามีอย่างแน่นอนแต่กว่าจะได้ตรวจก็ผ่านไปหลายโรงพยาบาลเพื่อนำผลตรวจว่าติดเชื้อเป็นใบเบิกทางเดินทางมารักษาตัวที่บ้านเกิดเวลาล่วงเลยนานกว่าสามวันจนวันนี้ได้ข่าวจากเจ้าหน้าที่ฮุกสามสิบเอ็ดโคราชว่าผู้เป็นแม่ได้เสียชีวิตไปแล้วจากนี้ไปก็เหลือแต่หนูน้อยคนนี้คนเดียวที่พ่อถูกส่งตัวกลับไปรักษาตัวที่โคราชแล้วส่วนแม่เสียชีวิตที่จังหวัดสมุทรปราการวันนี้พี่วาและเจ้าหน้าที่ฮุกสามสิบเอ็ดโคราชเดินทางไปรับตัวหนูน้อยคนนี้กลับมารักษาตัวอีกคนที่บ้านเกิดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเราจะโทษใครได้ความผิดพลาดนี้จะเกิดจากด้วยเหตุผลใดเราทำได้แต่เพียงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยกลับบ้านเรานะมารักษาที่โคราชขอบคุณข้อมูลและภาพเพจมูลนิธิฮุกสามสิบเอ็ดนครราชสีมา